แต่ว่าหลังจากสามปีเราได้กลับมาแล้วที่นี่ก็คือที่ Tomorrowland
มีผัดกะเพราในงาน Tomorrowland ด้วยค่ะ Wow. Some friends here eating Thai food. Welcome to Tomorrowland.
มันมีอะไรบ้างที่รอเราอยู่ใน Tomorrowland ปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปใหม่ของ Travelerspulse นะคะ คราวนี้เรามาอยู่ไกลมากทุกคน แล้วก็เป็นหนึ่งใน plan ที่แบบอยู่ใน bucket list ของเรา แล้วก็โดน pause ไปเพราะโควิด แต่ว่าหลังจาก สาม ปีเราได้กลับมาแล้ว ที่นี่ก็คือที่ Tomorrowland โอ้มีคนอยู่ข้างหลังเต็มเลย Hi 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 ก็ตอนนี้นะคะเราจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงที่จะเดินจาก Entrance เดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าทำไมเนี่ยเราถึงจะต้องกลับมาที่นี่สามครั้งทั้งที่เคยพูดไว้ว่าจะมาแค่ครั้งเดียวในชีวิตให้มันรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะก็ครั้งนี้มากับปุ้นนะคะ แล้วก็มีแก๊งคนไทยที่อยู่ข้างหลังของเรา แล้วก็มีแบบชาวต่างชาติที่เขาอยากจะเข้ามาร่วมเฟรมกับเราด้วยเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่าแบบ Tomorrowland คืองานอะไร ที่นี่ก็คือเป็น E D M Festival นะคะ ที่แบบใหญ่มากๆในยุโรป แล้วก็เป็น top rank ในโลกนี้ Festival ที่ดังแล้วก็ค่อนข้างสเกลใหญ่มากๆ ปีนี้เนี่ยเขาก็จัดเป็นปีที่ สิบหก แล้วหลังจากที่หยุดไปเทศกาลที่เกิดขึ้นในเมืองที่ชื่อว่า Boom ประเทศ Belgium นะคะ ก็เมืองนี้ห่างจากเมืองบรัสเซลที่มินพักอยู่อะประมาณ สามสิบ นาทีโดยรถยนต์ หลังจากที่เขาหายไปแบบเพราะว่าไม่ได้จัดเนาะก็กลับมาด้วยความยิ่งใหญ่กว่ากว่าเดิม ทั้งในแง่ของ stage พาเข้าไปดู แล้วก็ในเรื่องของจำนวนวันที่ในการจัดงานเนาะจากสอง weekend ที่เขาจัดทุกที่อะเพิ่มมาเป็นสาม weekend ค่ะ ก็ เรามาส่งท้ายเลยเพราะว่ามันตรงกับวันหยุดที่ไทยพอดีแล้วเราก็มีเวลาที่จำกัดเพราะว่าทำงานประจำเนาะก็เลยเลือกที่จะมา weekend สามแล้วก็เป็น weekend สุดท้าย พร้อมกับ line up ดีเจที่ก็ค่อนข้างอยากดูมากๆเหมือนกันเนาะแล้วก็เลยนัดกันมาค่ะ เย้ โอเคแล้วหลังจากนี้นะคะ เราจะเดินกันต่อไป <laughs> ยังไม่ถึงสักที ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในงาน แล้วเดี๋ยวมินจะเล่าให้ฟังอีกเป็นแต่ละจุดละกันว่า มันมีอะไรบ้างที่รอเราอยู่ใน Tomorrowland ปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ค่ะ <laughs> โอเค เจอกันข้างในแล้วกันนะ ด่านแรกที่เราจะเจอนะคะก็คือ baggage check นะคะก็จะไม่ให้เอาเครื่องดื่มเข้าไป ทุกคนก็เลยจะเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ นอกจากครีมกันแดดแล้วก็โทรศัพท์อะไรอย่างงี้เนาะอีก item หนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย สิ่งนี้ค่ะ มันเป็น bracelet ก็คือเหมือนคล้ายๆตั๋วเข้างานที่เขาออกแบบมาให้เป็นแบบกำไลอย่างนี้ แล้วก็ดีไซน์เขาจะเปลี่ยนไปทุกปีปีนี้น่ารักเป็นสีเขียว เวลาที่เขาส่งมาที่บ้านอ่ะมันก็จะมีเหมือนรหัสอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยแล้วเราก็จะต้องไปลงทะเบียน แล้วก็สามารถ top up ทุกอย่างก็คือเวลาใช้จ่ายก็จะใช้อันนี้
เป็น cashless
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าทำหายก็จะเป็นเหมือนคนคนไร้ตัวตนในงานค่ะ ก็ไอใช้เข้างานใช้ออกงาน แล้วก็ใช้ใช้จ่ายทุกอย่าง ซื้อน้ำซื้ออาหาร
เป็น เป็นการติดทุกอย่าง
ใช่
ด้วยข้อมือเรา
ใช่นี้เขาก็จะแยกเป็นสองเลนนะคะ เป็นแบบว่าคนที่มี Small ไม่มี back backpack อันนี้มี back backpack ซึ่งเรามีกระเป๋าอันนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าไปตรงนี้นะคะ เราก็เดินใกล้เข้าไปถึงงานขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เช็คกระเป๋าแล้วนั้นก็คือจะเข้าไปในโซนของตัว festival แล้ว <laughs> ตื่นเต้นมาก เราตรวจตรวจแล้วเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ว่าแบบปีนี้หน้าตาของ stage แต่ละอันจะเป็นยังไงตำรวจนะคะ ไม่ใช่แค่การ์ดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
ระวังเดิน
Pick up and troubleshoot สำหรับคนที่ยังไม่ได้เอา wristband หรือว่าบางคนเขาแบบเหมือนส่งมาไม่ทันอะไรเงี้ยเขาก็จะให้มารับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้คือประตูซุ้ม entrance นะคะ โอ้ใหญ่มาก เหมือนเดิม Hello. Where is it?
A few moments later.
หลังจากที่บอกว่ามันมีบูธ Pick up and troubleshoot ใช่ปะสรุปแล้วคือเราเป็นคนเดียวในกลุ่มที่จะต้องมาต่อคิวตรงนี้ เพราะว่า wristband ทำไมมันถึง activate ไม่ได้ โอเค เย้ ได้แล้วค่ะ บัตรนี้สามารถเข้างานได้แล้ว แล้วก็ได้เพื่อนใหม่มาสองคนด้วย อันนี้ชื่อเอียนนะคะ มาจาก Cambodia แล้วก็แอนดรูแอนดรู from Singapore <laughs> เดี๋ยวจะไปเข้าไปหาเพื่อนๆกันว่าเขาอยู่ตรงไหนกัน ไปทางไหนนะ ไปทางไหนนะ ลืมทางแล้วอ่ะ ขอหาก่อน
Stage Part นี้นะคะ มิ้นขอพาทุกคนไปทัวร์เวทีต่างๆ ในงาน Tomorrowland สองพันยี่สิบสอง กันบ้าง บนพื้นที่ใหญ่มากกว่า สองหมื่นสามพัน ไร่ของตัวงานเนี่ย มีเวทีมากกว่า สิบห้า stage ที่กระจายตัวอยู่ทั่วเลย ก็ขอเริ่มต้นด้วยเวทีที่ใหญ่ที่สุดก่อนละกัน นั่นก็คือ Main Stage นะคะ หน้าตาเหมือนกับสถานีอวกาศหรือจรวดลำใหญ่ตรงนี้เลย มิ้นแอบไปอ่านมาว่าตรงเวทีเนี่ยสูงถึง ห้าสิบสาม เมตรเลยนะ แล้วก็เขามีสปอตไลท์กับไฟ stage ที่เขา install อยู่ด้วยเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ดวง ความเจ๋งของเขานะคะไม่ได้หมดแค่นี้ก็คือมีเครื่องยิงพลุ มีเอฟเฟกต์ไฟเย็น แล้วก็มีเครื่องยิงเลเซอร์เนี่ยซ่อนอยู่ตามตำแหน่งต่างๆอีกด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เหมาะมากๆสำหรับการชมโชว์ปิดสุดอลังการของทุกปีเลยค่ะ
Tomorrowland, how you feeling? My name is Loopers and I'm here with my brother Nos. And if you guys ready to party with us, make some noise for yourself!
รองลงมานะคะก็คือ stage ที่มีชื่อว่า Library ตรงนี้เลย เขายกเอาโฉมของ Main Stage จากปี สองพันสิบเก้า ธีม Book of Wisdom มาไว้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยความพิเศษก็คือเขาจะเป็นที่ที่ค่ายเพลงของดีเจใหญ่ๆเนี่ยมา take over ทั้งวันเลย อย่างเช่น ตอนที่มินไปเนี่ยก็จะมีค่าย Stampede ของ Martin Garrix เนี่ยเขามา take over เนาะก็จะเอา line up ดีเจที่ดังๆ แล้วก็เป็นดีเจที่บางทีก็เป็นตัวที่หาดูยากเนาะเขาก็จะเอามายิงยาวตั้งแต่เช้าเย็นๆที่นี่เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ที่มิ้นท์ชอบมาสิงอยู่บ่อยมากๆ เพราะว่าเราอ่ะชอบไว้ตรงนี้มันไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วมันก็ค่อนข้าง intimate แล้วก็ดีเจเนี่ย line up ถูกจริตเรามากๆเลยจ้า นอกจาก สอง เวทีสเกลใหญ่แล้วนะคะ จริงๆ แล้วมันก็มี stage ที่ย่อยลงมาอีกเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็การตกแต่งของแต่ละจุดเนี่ยก็คือจัดเต็มไม่แพ้เวทีใหญ่ๆเลย ที่มิ้นตราตรึงมากๆ แล้วก็ประทับใจทุกปีทุกครั้งที่มานะ ก็คือเวทีที่มีชื่อว่า Rose Garden ตรงนี้เนี่ยมีแลนด์มาร์คเป็นแม่มังกรตัวใหญ่ที่เขายืนคลุมทั้งเวทีอยู่เลย ตรงที่เป็นตาแล้วก็ส่วนของหัวเนี่ยขยับได้แล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่ทำให้น้องอะดูมีชีวิตสุดๆด้วย
Thank you. See you tonight. We're here till ten or so. So.
Oh, and if you can be close. The first Justin Bieber ที่เราได้ยินในงานนี้เลยคือที่นี่
และเราก็คิดว่าความสนุกของการที่ได้มางาน Tomorrowland สองพันยี่สิบสอง อ่ะ นอกจากการได้ดูดีเจเจ๋งๆ แล้วเนี่ย มันก็คือการได้เห็นคอนเซปต์ของ Stage Production ที่มีหน้าตาแตกต่างกันออกไป Creative แตกต่างกัน ก็คือไม่มีใครยอมใครอย่าง Stage Cara Savvy เนี่ย ก็จะเป็นเวทีรูปก้นหอย แล้วเขาก็จะใส่เอฟเฟกต์พ่น bubble ให้มันมี feel เหมือนอยู่ Under the Sea นิดนึงเนาะ Stage รูปเห็ดตรงนี้ก็มีชื่อว่า Euphoria แล้วก็มีสกรีน แอล อี ดี แผงใหญ่ แล้วก็มีน้ำพุที่มัน sync กับจังหวะ beat ของดีเจด้วยมันเท่มากเลย แล้วก็มี stage อีกอันนึงที่มิ้นท์อ่ะเพิ่งไปค้นพบมาสำหรับปีนี้ก็คือ stage ที่มีชื่อว่า Core เป็นเวทีลับๆที่เขาหลบเข้าไปอยู่ในป่า แล้วก็ทำเป็นแบบหน้าคนขึ้นมามันเจ๋งมาก แล้วก็ Stage Indoor เนี่ยเหมาะสำหรับแนวเพลงเทคโน เพราะว่ามันจะสามารถอัดเอฟเฟกต์แบบพวกเลเซอร์อะไรต่างๆ นี้ได้แบบเยอะแยะมากมีผีเสื้อที่แบบปล่อยควัน smoke บินขึ้นลงได้ แล้วก็แบบงานเลเซอร์แบบจัดเต็มมากๆ คือเพื่อนมินนี่ใครที่เป็นสายเทคโนก็จะมาสิงตัวอยู่ที่นี่เลย มาชมการช้อปปิ้งที่เกิดขึ้นภายในงานกันบ้างค่ะ ถ้าถามว่าตัว wristband ที่เราเติมเงินเข้าไปเนี่ย เอาไปซื้ออะไรบ้างเนาะ ก็ขอพามาดูจุดละลายทรัพย์จุดแรกเลยค่ะ อันนี้มีชื่อว่า Official Boutique นะคะ เขาก็จะตั้งตัวอยู่ใกล้กับเวทีต่างๆ แล้วก็มีหลาย ๆ จุดด้วย ถามว่ามันคืออะไร มันก็คือร้านค้าที่ขายของ merchandise ของ Tomorrowland เท่านั้นเนาะ แต่ละปีก็จะมี collection เสื้อเอย hoodie เอย หมวกเอย มีไอเทมที่เขา collaborate กับแบรนด์ต่างๆ มาวางขายอยู่ด้วย นอกจากของที่ระลึกแล้วนะคะ เงินที่อยู่ในข้อมือของเราเนี่ยก็ถูกใช้แบบรัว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 ไปกับการแลกซื้ออาหารและเครื่องดื่มเลย เพราะว่าเราอยู่ในงานเนี่ยแต่ละวันไม่ต่ำกว่า สิบ ชั่วโมง มันก็จะต้องมีการหิวจะต้องมีการเติมพลังบ้าง ส่วนจะมีอะไรรอให้เราชิมอยู่ใน Tomorrowland สองพันยี่สิบสอง แล้วก็มีอะไรที่มิ้นคิดว่ามันเลิศมันปังบ้างเนี่ยขอพาไปดูใน part ต่อไปนี้เลยค่ะ
มาสู่การกินอาหารบ้างนะคะ เราจะลองกินอาหารที่นี่กัน ซึ่งมีหลายชาติมากๆ พูดอะไรไปตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้ยินขนาดนั้น แต่ว่าอันนี้คือขนมจีบจากร้าน Dumplings and Bao อืมอร่อยมาก อืม
ขอเล่าเพิ่มเติมให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินที่ใช้ภายในงานเนี่ย มันมีชื่อเรียกว่า Pearl แล้วก็วิธีการใช้ของมันเนี่ย ก็คือเราจะต้อง top up เป็นยูโรก่อน แล้วพอ top up ปุ๊บ ระบบก็จะแปลงเป็น Pearl ซึ่ง หนึ่ง Pearl เนี่ยมีมูลค่าประมาณอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท อย่างเบียร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม Pearl หรือว่าถ้าเป็นค็อกเทลเนี่ยก็จะแพงขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด Pearl ไปถึงที่นั่นแล้ว เราก็ต้องยอมเปย์นะคะ เพราะฉะนั้นถึงไหนถึงกันค่ะ หมดตัว
ปราบเซียนของพวกเรานะคะ ก็คือห้องน้ำ คือจริงๆอ่ะด้วยความที่มันเป็น festival แบบคนเยอะมากๆ ใช่ปะ expectation ของเราคือไม่ได้คิดถึงอะไรมาก่อนเลยว่ามันจะดีหรือมันจะยังไง แต่ว่าจริง ๆ แล้วความเป็นจริงมันก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้นนะ แล้วเขาก็มีคนที่แบบทำความสะอาดตลอดเวลา
ใช่ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าจมูก sensitive นะคะ ก็คือใส่แมสไปเลยแล้วค่อยถอดออก่ไม่เป็นไร
ใช แล้วเมื่อกี้เราไปห้องน้ำจุดหนึ่งอ่ะ คือแบบไอ้ตรงอ่างล้างหน้า คือมันมีแบบเป็นคล้ายๆเซ็นเซอร์ด้วยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่
เอออย่างกับห้องน้ำในห้างเลยอ่ะแบบคือเลิศมากเลย
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายออกมาเพราะว่าขวามือเป็นห้องน้ำผู้ชาย <laughs> แล้วเขาแบบกำลังฉี่กันอยู่ โอเคค่ะ ไปดูส่วนอื่นของงานที่น่าสนใจกว่านี้ดีกว่าเนาะอาหารนะคะ อันนี้ก็มีอาหารไทยอยู่ด้วย Thai food ตอนนี้มีอะไรผัดกระเทียมพริกไทย
ผัดกะเพราไก่
ว้า
แกงไก่
ว Friends here eating Thai food.
เย้ Welcome to Tomorrowland.
ผัดกะเพราในงาน Tomorrowland ด้วยค่ะ
หมูอาจจะดูสีจืดไปนิดนึงนะคะสำหรับ
ไก่ไก่แม่ไก่ไก่
อ๋อใช่ไก่อาจจะดู
กะเพราไก่กะเพราไก่
อาจจะดูสีจืดไปดูนิดนึงนะคะ
ราคาเท่าไหร่
ประมาณสิบกว่าสิบกว่า
สิบกว่ายูโร ใช่ค่ะ ก็คือประมาณเกือบห้าร้อยนะคะจานนี้
ประมาณนั้น
สี่ร้อยกว่าห้าร้อยแล้วเมื่อกี้คือมินอะสั่งแบบว่า Can I have one ผัดกระเพราไก่ and she was like อะไรวะไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอ๋อไม่เข้าใจโอเค
Not saying it's the worst ไม่แย่ที่สุดแต่ว่าก็แต่
เขาไม่ได้ใส่ oyster sauce
ไม่มันเป็นผัดกะเพราไก่ที่ใส่ต้นหอมใบกะเพราน้อยแล้วเขามีใส่ต้นหอมมันก็เลยแปลกแต่ว่าอย่างเงี้ยแหละเพราะว่ากะเพราไก่แต่ละที่มันก็มีสูตรของมันเอง
กะเพราไก่วินโนน้ำมันหอยนะคะ มันเป็นแบบ
Very good though, but still very good though.
แซบอยู่แซบอยู่
แต่แค่รสชาติไม่เหมือนกะเพราแค่นั้นเอง Yay! Looks so nice. Thank you.
อร่อย
อร่อยไหมคะ มาลองชิมราวิโอลี่นะคะ เพราะว่าร้านนี้เขาบอกว่ามันเป็น homemade pasta เราก็จะอยากชิมร้านนี้ก็สั่งเป็นราวิโอลี่ tartufo ก็คือการที่เขาอะมี truffle slice มาให้เลยนะคะ ก็คือ
อ่าสั่งทรัฟเฟิลให้ดู
ไม่อยากจะเชื่อว่ามันคือสิ่งที่อยู่ใน festival truffle สดๆ ใครบังแสงฉัน อื
พอกินพอกินอันเผ็ดๆแล้วมากินอันเนี้ยดับเผ็ดได้ดีมากเลย
ลงมาตุ้มมากๆ แล้วก็แบบสิ่งที่ชอบคือราวิโอลี่ที่เนี่ยเขาบอกว่าใส่ทรัฟเฟิลคือใส่ทรัฟเฟิลจริงๆนะจ๊ะ
ตักทรัฟเฟิลให้ดูนะคะ ไม่จอจี้ไม่จอจี้
เออ เมื่อกี้เราก็หลอกเขาแล้วบอกว่าเออขอให้ slice เพิ่มได้ไหม แล้วก็แบบกดดันด้วยการถ่ายวิดีโอเขาก็ <laughs> หยุดหยุดให้ถ่ายรูปเขาคิดว่าเราถ่ายรูปไป ค่ะมากร้านนี้เป็น homemade pasta คืออาหารที่นี่ดีมากเพราะว่ามันมีแบบทุกเชื้อชาติจริงๆร้านจากใน Belgium ที่ดังๆ แบบอย่างร้านอาหารไทยอ่ะชื่อว่า River Square ก็คือมาจากแอนต์เวิร์ปแล้วก็เป็นร้านที่แบบติดอันดับในประเทศเขาด้วย
ขณะที่มินพูดนะคะกุ้งก็คือกินไม่หยุด
อร่อยมาก
ความสนุกของ Tomorrowland นะคะจะไม่สมบูรณ์แบบเลยถ้าไม่มี People of Tomorrowland หรือว่าคนที่เดินทางจากทั่วโลกมาเพื่อสร้างโมเมนต์ดีๆ แล้วก็สร้างมิตรภาพใหม่ที่นี่ มินชอบอย่างหนึ่งคือความไม่จำกัดเชื้อชาติ ไม่จำกัดเพศ อายุหรือว่าสถานะทางร่างกาย ที่นี่คือความ inclusive แบบว่าใครก็ไม่รู้สึกแปลกแยกจากคนอื่น แต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ไม่ว่าจะทำอะไรแต่งตัวแบบไหน เดินไปร้องเพลงไป หรือว่าอยากจะเดินไปคุยกับเพื่อนใหม่หรือคนแปลกหน้าเนี่ยก็ไม่มีใครว่าเลยเพราะว่าทุกคนมาเพื่อเปิดใจต้อนรับสิ่งใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆ แล้วก็มาสร้างโมเมนต์ดีๆ ที่นี่ค่ะที่ Tomorrowland
Tomorrowland, make some fucking noise!
Travelerspulse.